โอเค และแล้วก็เจอตัว ที่เราตามหานะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องซักผ้า hitachi นะครับ อาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับอ่า มีไตเติลไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับตัวนี้ อ่าก็สิบหกกิโลเนาะ มาดูการถอดกันนะครับ ตัวนี้ผมแขวนเชือกไว้นะ ของเขาจะมีน็อตอยู่ข้างๆนะครับ คือบอร์ด อ่าบอร์ดของรุ่นตัวนี้นะครับ มันต้อง อ่าของ hitachi นะ ไอตัวบอร์ดมันต้องถอดจากตัวจากด้านล่างนะครับ ก็ต้องเปิดฝาทั้งหมดเลย ก็ตัวฝาด้านบนตรงนี้นะครับ ไม่ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเปิดดู ดูข้างในมันหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดหลังอยู่ข้างหลังอ่าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนบอร์ดหน้า เออเปลี่ยน เปลี่ยนมาหลายตังค์นะครับ เปลี่ยนบอร์ดอ่าก็เลยถอดดูหน่อยเนาะ เปลี่ยนจริงหรือเปล่านะครับเผื่อลูกค้าถาม สนิมมันกินแล้วครับ ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ โอเค เพื่อนๆคงสงสัยเชือกนี้ไว้ทำไมนะครับ ก็สำหรับงานซ่อม คนเดียวนะครับ ถอดตัวนี้ก่อนนะ สำหรับงานซ่อมคนเดียวนะครับ จะใช้ไว้ ผูกตัวนี้แหละครับ โอเค นี่แหละ ใช้ใช้ผูกตัวนี้เลยนะครับ ก็ การถอดบอร์ดหน้าออกนะครับ มันจะอยู่ ต้องถอดตัวดำๆข้างล่างออกก่อน คล้ายๆกับตอนเปลี่ยน อ่าสวิตช์ประตูนะครับ เซ็นเซอร์ประตู ตัวสามตัว จะมีพวกเดือยลกเนาะ จะมีพวกเดือยลกนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับ ตัวนี้น็อตจะเยอะหน่อยเนาะ โอเค อ่า อาการนี้นะครับ ส่วนใหญ่มันเป็นที่บอร์ดหน้านะครับ ทำไมผมถึงมาถอดบอร์ดหน้าเนาะ ก็ บอกไว้ว่าคืออาการ ตัวนี้เปิดเครื่องไม่ติดเนี่ย ถ้าบอร์ดหลังมีไฟติดมีเสียงอย่างนี้นะครับ แสดงว่าบอร์ดหลังเนี่ยมีไฟเข้าแล้ว มาถึงปุ่มกดด้านหน้านะครับ แต่ว่ามัน เปิดเครื่องไม่ติด ทำไมนะครับ เดี๋ยวค่อย อ่า มาดูกัน ก็สวิตช์เปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งมัน มันแยกออกมาจากบอร์ดนะครับ เป็น limit switch เลย ไป อ่า ไปเข้าที่บอร์ดหลังเลยนะครับ ทีนี้ทำไมผมต้องถอดบอร์ดหน้านะครับ จะได้อีกประเด็นหนึ่งแล้วตอนนี้ คือ ช็อคเก็ตรุ่นนี้ถอดไม่ได้นะครับ นู่นแหละ ต้องไปถอดบอร์ดหลังอยู่ดีนะครับ ก็ นั่นแหละ ต้องรื้อบอร์ดหลังด้วย ตัดตัวนี้ก่อนเนาะ บอร์ดนะครับ ก็ถอดเข้าไปอีกนะครับ มันฝังไปในซิลิโคนเลยเนาะ ไม่ได้สิ้นเลย นะงัดเลย ขั้นตอนนี้ต้องระวังนะครับ ค่อยๆง้างไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะหักนะครับ จะได้ไม่ต้องไปต่อเนาะ ผมก็ไม่ชัวร์นะเนี่ย โอเค และแล้วก็เจอตัว ที่เราตามหานะครับ ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งบอร์ดเล็กอ่ะ ไม่ต้องแงะก็ได้นะครับ โอเค ก็บางคนก็น่าจะเดาได้แล้วเนาะ นี่ครับ อ่า คริสตัลนะครับ ตัวนี้ แปด แปดเมกนะ อุ้ย แปดเมก แปดเมก อ่า แปดเมกะเฮิรตซ์ สามขานะ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนก่อน ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมไปหา อ่า ตัวอะไรเปลี่ยนด้านในก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวมา ลอง อ่า เดี๋ยวมาลองให้ดูแล้วก็บอกเหตุผลนะครับว่า ทำไมตัวนี้เสียแล้วมันเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค โอเคครับ ตอนนี้ผมทำการเปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่นะ ไม่ได้ผ่าบอร์ดนะครับ ไม่ได้ผ่าบอร์ดด้านล่างเนาะ ก็ จะใช้วิธีเป็น อ่า ช็อตป่ะ อ่าเรียกว่าอะไรนะ ตัด ใช้วิธีตัดขานะครับ ตัดขาของตัวเดิมทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่มา ปกรีดจากขาเดิมด้านบนเลยนะครับ ไม่ต้องแกะบอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกัน นี่สายไฟเข้าบอร์ดอ่า ด้านหลังเนาะมันมีเส้นหนึ่งอ่ะเข้าไป เข้าตัวบอร์ดด้านหลังนะครับ โอเคเสียบปลั๊กแล้วนะ สวิตช์ปิดเปิดยังอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่ะ ติดแล้วนะครับ ไฟติดแล้วนะครับ ปุ่มอะไรบ้างเนี่ย กดได้นะ โอเค ตอนนี้เปิดติดแล้วนะครับ ปิดได้นะครับ ออฟ อ่าออฟดูกลับหัวนี่ว่า โอเค ติดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับว่า ไอตัวคริสตัลนี่เกี่ยวไง คริสตัลคือตัวอะไรนะครับ ตัวคริสตัลก็เหมือน อ่า มันเป็นตัวควบคุมความเร็วนะครับ ให้ ไม่ใช่อ่า เป็นตัวตัวบอกความเร็ว ของ ซี พี ยู นะครับ ของตัวไมโครนะครับ ให้มัน การทำงานมัน match กันนะครับ เหมือนความถี่ที่อย่างตัวเนี้ยแปดเมกะเฮิรตซ์ก็ จะให้ ซี พี ยู ทำงานที่หนึ่ง อ่า ไม่ใช่หนึ่งเนี่ย อ่า แปด แปดล้านครั้งต่อวินาทีนะครับ อ่า สามารถประมวลผลได้ที่แปดล้านครั้งต่อวินาทีนะครับ อ่า แปดล้านความคิดอ่ะ พูดง่ายๆนะครับ ทีนี้ถ้า ถ้าตัวโปรแกรมของ ซี พี ยู อ่ะ อ่า ถ้า ถ้าใครที่เรียน อ่า คอมพิวเตอร์ หรือว่าเรียน อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าเป็นเขียนใน หลายๆพวกไมโครนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์หรือว่าพวกอ่า Arduino อะไรเงี้ยเป็นนะครับ ก็จะจะพอเข้าใจก็คือ เวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะอ่าคำสั่งโปรแกรมเราจะป้อนคำสั่งเข้าไปว่าให้ ซี พี ยู ตัวเนี้ยทำงานที่คำสั่งที่กี่ไมโครกี่เมกนะครับ แล้วก็จะมีตัว fix อีกทีหนึ่งก็เป็นตัวคริสตัลตัวเนี้ยน่าจะประมาณนี้แหละ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่าผิดพลาดยังไงขออภัยนะครับ น่าจะประมาณนี้เลย ทีนี้เวลาตัวค่าตัวคริสตัลตัวเนี้ยมันเสียหรือว่าค่าความถี่มันเปลี่ยนเฮิร์ตมันเปลี่ยนนะครับ การสื่อสารของอ่าตัวตัวไมโครอ่ะมันก็จะทำงานอ่ามันเออไปเลย คือมันทำงานไม่ถูก อย่างเช่นตัวเนี่ยตัวอะไรอะ seven segment นะครับ หลาย ๆ ตัวเนี่ย seven segment หรือว่าปุ่มกดต่าง ๆ เนี่ย คือมันต้องทำการสแกน สแกนด้วยความถี่นะครับ เพื่อแสดงตัวเลขตัวนี้นะ มันไม่ได้เอามามาโชว์ให้เห็นเลยนะครับ เป็นการสแกนวิ่ง คือตัวไมโคร เช่นตัวไมโครเนี่ย มันทำอ่ามีขาแค่ไม่กี่ขาอย่างเงี้ย แต่ว่ามันต้องมาจ่ายให้ขาของ seven segment เนี่ย อ่า เป็นสิบขาหลาย ๆ ตัวอย่างเงี้ยนะครับ คือแต่ละขาของตัวไมโครอ่า controller เนี่ย มันจะใช้ขาตัวเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพื่อจ่ายให้ seven segment แต่ละตัว อ่า แต่ละเลขนะครับ แต่ว่ามันใช้หลักการหลักการวิธีการสแกนความถี่นะครับ อ่า เฮิร์ตความถี่ในการแสดงผลนะครับว่า ตัวนี้แสดงตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่นะครับ เพราะว่าความเร็วมันเร็วมากทำให้อ่าเรามองเห็นว่ามันเหมือนสว่างตลอดเวลา อ่าคล้ายๆกับหลอดไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์น่ะหลอดอ่าฟูลุกอ่าหลอดไฟบ้านเนี่ยหลอดหลอดแก้วเนี่ยครับ มันก็ใช้ความถี่ที่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ซึ่งมองด้วยตาเปล่าอ่ะ มันจะมองเป็นไฟแบบธรรมดาอ่ะสว่างแบบธรรมดา แต่ว่าถ้าเราใช้กล้องส่องนะครับ ตัวกล้องดีๆหน่อยอ่ะส่องมันก็จะกระพริบนะครับ นั่นคือตัวกล้อง อ่า มันจะมองได้ดีกว่าตาเรานะครับ มองได้เร็วกว่าครับ โดยจับความถี่ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้สแกนค่อนข้างเร็วมากนะครับ อาจจะเป็นนาโนนะครับ ก็ อืม แล้วแต่การตั้งค่าของเขามานะครับ แล้วก็สวิตช์ปุ่มกดก็เหมือนกันนะครับ อ่า บางทีก็เป็นการสแกนค่าเหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้ามัน ถ้ามันเออตัวตัวไมโครกับตัวคริสตัลน่ะ มัน อ่า ค่ามันเปลี่ยนเนาะ มันก็จะทำให้โชว์หรือว่าประมวลผล อ่า พูดง่ายๆคือประมวลผลไม่ได้ ซึ่งคำสั่งแรกเลยกดปุ่มเปิดเครื่องมานะครับ ประมวลผลไม่ได้ว่ามีการเปิดเครื่องแล้วนะ ก็เลยกลายเป็นว่าสั่งไฟไปจ่ายให้ power on ไม่ได้ ฝั่งบอร์ดจ่ายไฟด้านหลังไม่ได้นะครับทำให้เครื่องเปิดไม่ติดเลยนะครับ อันนั้นคือเป็นคำสั่งแรกเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้คือหลักการของการทำงานของตัวคริสตัลตัวนี้นะครับคริสตัลคริสตัลเนี่ย โอเคผมก็เรียกไม่ค่อยถูกแล้ว piston piston ผมก็เรียกทั้งสองอย่างนั่นแหละโอเคมีอะไรอีกตัวนี้ตัวนี้ไม่มีอะไรก็ยังทำแบบผมก็ได้นะครับไม่ต้องผ่าบอร์ดแกะแค่ด้านหน้าก็จัดไปเลยไม่ต้องผ่าด้านล่างนะครับถอดแค่แค่นี้นะครับเดี๋ยวก็มาทำการประกอบนะครับแล้วก็ test เครื่องอ่าให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับอื่นๆก็น่าจะโอเคนะครับถ้าเปิดปิดอ่าตัวของ hitachi เนี่ยถ้าเปิดถ้าเปิดเสร็จเลยอ่ะอ่าเรียกว่าอะไรเปิดปุ๊บนะครับเราจะปิดเลยไม่ได้นะครับนะเพราะว่าตัวตัวเดนอ่ะมันทำการเช็ครอบหนึ่งรอบก่อนนะครับนะครับปิดโอเคก็ในการทำงานของเดนก็มีลงไว้ในคลิปกันก่อนแล้วนะครับถ้าเสียแบบเจาะจงมาเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับก็ตัวนี้สำหรับอาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับก็เดี๋ยวมาประกอบกันแล้วก็ลองลองเครื่องให้ลูกค้านะครับอ่าก็ไม่มีอะไรประกอบกลับไปคืนแล้วก็ต้องเอาเชือกออกอีกแล้วอ่ะก็ได้อยู่ตัวนี้เซ็นเซอร์แม่เหล็กประตูนะครับมั่นใจมากนะครับ <laughs> จะได้ถอดอะไรหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าคนที่ทำใหม่ๆนะครับ จะลืมใส่ตัวนี้ นะครับ ผมกล้าพูดได้เลย ถ้าช่างที่ทำใหม่ๆ จะชอบลืมใส่ตัวนี้นะครับ ผมเองก็เคยนะครับ แต่ว่าลูกค้าสามารถล้วงใส่เองได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้มันทำงานไหม ผมยังไม่ได้ใส่ฝานะ ก็เช็คน้ำอยู่นะครับ อ่ะ มันใส่น้ำแล้วนะ เปิดฝามันจะดับเนาะ อ่า อ่าแม่เหล็กแม่เหล็กอยู่ตรงไหนไหมแถวนี้มั้ง นี่ เซ็นเซอร์แม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมใส่ข้างล่างไปเมื่อกี้นะ ตอนนี้เครื่องกำลังทำการ ชั่งผ้าหรือเปล่า หรือว่าซักแล้ว เหมือนจะซักแล้วนะ ก็เดี๋ยวผมมาทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนนั้นค่อยว่ากัน ตอนนี้ผมลองเทสให้เพื่อนๆชมก่อนนะครับ ปิดเปิดเครื่องไม่ได้เออปิดเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็อธิบายเป็น อ่าเฉพาะอาการไปเนาะ เดี๋ยวถ้าเจออาการอื่นๆก็เดี๋ยวผมมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับรุ่น โอ้แสงมันแรงมากเลย สิบหกกิโลนะครับ อาการเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ สรุปนะครับ ตัว hitachi ตัวนี้นะครับ สิบหกกิโล อ่า กดปุ่มเปิดเครื่องปุ๊บ มีเสียง ติดอ่า แต่ หน้าจอไม่ติดนะครับ ก็สรุปคือตัว พิสตัน เสียนะครับ พิสตันเสีย ตัวนี้เป็น แปดเมกะเฮิรตซ์นะครับ เป็นความถี่ที่ อ่า ความถี่ แปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ โดยการ อ่า ไม่ ไม่ได้ผ่าบอร์ดนะครับ ก็คือ ตัดขา อ่า บักกีต่อด้านบนเลยนะครับ อ่า แล้วก็ทำการประกอบเข้าไปใหม่นะครับ ตอนนี้ก็ ทำการเปิดเครื่องติดปกตินะครับ ก็ลองเทสซัก อ่า เครื่องปล่อยน้ำอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็สำหรับอาการที่มันเสียลึกกว่านี้นะครับ <laughs> ก็ อ่า เนาะ ไว้ ไว้วิเคราะห์เป็นตัวไปเลยดีกว่า เพราะว่า ไม่อยากไป ไปรื้อแล้วชี้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ นั่นแหละ รอ มีโอกาสนะครับ มีเครื่อง ที่เสียเข้ามานะครับ ก็จะถ่ายคลิปให้ชมนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะ เพื่อ เป็นประโยชน์นะครับสำหรับ อ่า ช่างมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ไม่ทราบนะครับ หรือว่า แม้แต่ อ่า ช่าง พ่อบ้านช่างหัดทำนะครับ ก็ลอง อ่า ทำตามกันดูนะครับ สำหรับตัวไหลก็หาซื้อค่อนข้างยากนะครับ บอกเลย ถ้าไม่รู้ไหลจริงๆก็หาซื้อไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ อืม สำหรับช่างที่เป็น อ่า ไม่ใช่ช่างอ่ะ เป็น มือใหม่นะครับ ก็ควรระวังนิดนึงนะครับ เรื่อง ไฟ นะครับ ก็ควรถอดปลั๊กถอดอะไรให้ดีก่อนนะครับ อ่า อันตรายถึงชีวิตได้นะครับ หรือว่าการแงะหาบ่อนะครับ ถ้าแงะไม่ดีอาจจะแตกจะหักนะครับ ก็ควรระวังนะครับ บอร์ดหน้าก็น่าจะพันกว่าบาทนะครับ บอร์ดหลังน่าจะ สองพันถึงสามพัน นะครับ <laughs> อย่า อย่าเล่นจนเละนะครับ ผมเคยเจอนะครับ คือ อืม หนูกัดสาย แล้วลูกค้าต่อสายมั่วมานะครับ ไอ้ตัวนั้นคือ ผมก็ไม่รู้จะต่อต่อ อ่า ยังไงต่อนะครับ ผมก็เลยลูกค้าอยากได้บอร์ดใหม่ด้วยก็เลย อ่า ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ หมดไป สามพันห้าร้อย หรือ สี่พันห้าร้อย นี่แหละ บอร์ดหน้าบอร์ดหลังรวมค่าแรงรวมค่าโยกนะ ก็พอสมควรนะครับ สำหรับเครื่องนี้ก็ อ่า ไม่กี่บาทนะครับ ผมคิดไม่กี่บาท โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด อ่า ติดตามช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ส่วนเครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ลอง ซักทิ้งไว้ให้ลูกค้านะครับ สักรอบสองรอบเนาะ เดี๋ยว ทำความสะอาดอีกทีนึงนะครับ อ่า เพื่อความสวยงาม โอเค